ทาดาทริป CHIANG MAI ของเรารอบนี้ก็คือ มีทั้งคุยงานแล้วก็มาเที่ยวอีกแล้วเหมือนเดิม ร้านแรกที่จะไปกันก็คือซุกี้ช้างเผือกทุกคน อันนี้จันมีบอกว่าให้สั่งเนื้อสั่งหมูสั่งอะไรก็ไม่รู้ได้มาแล้วทุกคนคือมันน่ากินมาก
แล้วก็คือ
และจันมีคือหิวมากหิวจริงๆอ้าม เป็นไงล่ะหิวหิวมาก แล้วก็เรามาแวะที่คาเฟ่ที่แบบค่อนข้างเงียบนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องประชุมกันนะคะทุกคนก็คือก่อนประชุมเนี่ยก็คือเราต้องเติมพลังไงทุกคน
แล้วก็คือ
อันนี้ก็คือเริ่มแหละ เริ่มประชุมกันภายในก่อนว่าแบบงานลูกค้าจะต้องไปทิศทางไหนอะไรยังไงบ้างประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปประชุมกับลูกค้าก่อน
ใช่ใช่ครับหาว่าอะไรเหมาะกับเขาอะครับ
โอเคทุกคนพอประชุมเสร็จจันวีก็คือพามาเดินเล่น เพราะว่าอยากเดินเล่นแล้วก็มาช็อปให้ทายว่าจันวีซื้อไหมซื้อจ้าซื้อของ <laughs> แล้วก็ไปเดินเล่นแล้วเราก็ไปแวะกันที่
ร้านไฮแลนด์
คนวิวดีมากแล้ววันนั้นฝนตก อันนี้กินจุบจิบ คืออยากถามว่าอันนี้จุบจิบแล้วหรอ แล้วก็มามื้อเย็นกันทุกคนอันนี้คืออยากกระซิบว่าจันวียังร้องเพลงเพราะอยู่นะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันพรุ่งนี้ว่าเราจะไปไหนไปทำอะไรกันบ้างเราเริ่มวันที่2ด้วยการที่กินมาม่าร้านโปรดของจานวีนั่นเองคือมันอร่อยมากๆคือเหมือนมาม่าเด็ก แล้วอันนี้ก็คือเราจะไปขึ้นเขากัน ซึ่งพักผ่อนหย่อนใจจริงๆ อันนี้ก็คือจานวีแบบอยากให้น้องๆได้แบบพักผ่อนเต็มที่ คือมันคือแบบต้นไม้ใหญ่ใจแอนอะทุกคนแล้วมันแบบอากาศดีมากตอนขึ้นไปก็คือฝนตกลงมาก็ยังฝนตกแล้วมันข้างบนคือมันดีมากๆใช่ แล้วอันนี้ก็คือเราเลยลงมากินกาแฟที่ร้านข้างล่างก็คือ ร้าน 8 Days a Week ใช่ กาแฟอร่อยมาก แล้วอันนี้ก็คือตลกมากเราเจอรถคันนี้แล้วมันน่ารักมากๆ ขออนุญาตด้วยนะคะ แล้วก็คือจบทริป CHIANG MAI ด้วยการที่กินอาหารเหนือ
นั้นเฮือนใจยองนั่นเองนะคะทุกคน
ร้านนี้ก็คือถูกและอร่อยมากๆ แล้วถ้าใครชอบ vlog แบบนี้ติดตามกันได้เลยนะคะ